เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้านะครับ ทั้งที่เมื่อวานเนี่ยก็นอนค่อนข้างดึกนะ แต่มันเป็นอาการของ ความตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยว มันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูก ทุกครั้งที่ได้เดินทางไปเที่ยว เป้าหมายวันนี้ก็คือภูทับเบิกครับ ดินแดนแห่งสายหมอก ไปเที่ยวกันครับ
นี่ข้ามสะพานมาเดี๋ยวก็จอดพักรถแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวหาซื้อน้ำซื้ออะไรกินก่อนนะครับ ครับแวะจอดพัก แก้ง่วงนะครับที่ สะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ เป็นสะพานที่สวยงามใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ก็จะชอบแวะลงมาจอดรถนะครับแล้วก็มี แถวนี้จะมีร้านน้ำอ้อยสดนะครับแล้วก็ ส้มตำนะครับแก้ง่วง สำหรับ ผู้ที่เดินทางสัญจรไปมานะครับ ตอนนี้หลักลองดูหลักกิโลเมตรนะครับ อำเภอหล่มสักอีกยี่สิบสามเพชรบูรณ์อีกห้าสิบเจ็ดครับอันนี้เป็นทางหลวง หมายเลขสิบสองนะครับ ถ้าย้อนกลับไปทางนู้นที่เราผ่านมาก็คืออำเภอน้ำหนาวเจ็ดสิบห้ากิโลนะฮะ และชุมแพนี่ผ่านมาเก้าสิบเจ็ดกิโลแล้วนะครับ ครับจะเดินทางกันต่อแล้วครับผม ยังไม่ถึงเลยตอนนี้ กว่าจะถึงทับเบิกอีกนะครับผม ตาไม่หล่นเฉยเลย ผมจอดตรงลงไปข้างล่างเมื่อกี้นิดนึง แล้วผมเอามือถือวางไว้บนฝากระโปรงหลัง แล้วก็ไปเดินถ่ายวิว พอถ่ายวิวเสร็จก็ขับไต่เนินขึ้นมา พอมันนึกขึ้นได้ โอ้ยหัวใจอยู่ตาตุ่ม ก็เลยเปิดประตูลงไปดูเห็นมันอยู่ ยังอยู่ แล้วมันก็ไม่หล่นนะ เออ ผมก็ยอมยอมมันเลย โอ้ฝากคุ้มครองครับผม โชคดีโชคดีแล้ววันนี้
ตาม จี พี เอส ก็บอกว่าถึงแล้วนะครับ
โอเค ถ้าตามพิกัด
ไม่เคยมาเหมือนกัน
ใน จี พี เอส มือถือนี่คือเราถึงแล้วนะครับ ที่พักที่เราเลือกไว้นะครับ แต่เห็นป้ายที่พัก มีเบอร์โทรนะครับ สองเบอร์ แต่ก็โทรไม่มีคนรับสายสักเบอร์เลยนะครับผม ก็เลยลองเดินเล่นเรื่อยๆลงมานะครับ เพราะว่าอากาศก็เย็นสบายดี แล้วก็มองเห็นหมอก เพลินตาดีครับ เดินเที่ยวลงมา เพราะคิดว่าที่พักน่าจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่จากปากทางนะครับ แต่คิดว่าน่าจะคิดผิดแล้วครับผม <laughs> ยิ่งเดินลงมายิ่งไม่เจอครับผม แต่เป็นที่พักชื่ออื่นๆหมดเลยครับผม ไม่มีที่เราต้องการเลย ก็เลยตัดสินใจว่า เอ๊ะ หรือว่า เปลี่ยนใจดีกว่า
แต่ดูวิวแถวนี้ก็ไม่ค่อยเกลี้ยงๆเท่าไหร่นะครับ มีสิ่งปลูกสร้างค่อนข้างเยอะครับ เอ่อ เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเดินกลับขึ้นดีกว่า ไปเอารถลงมาเลยดีกว่า เพราะเมื่อกี้นี้เจอ เจอเขาพักอยู่บ้านพักหลังหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเอารถลงมาเหมือนกัน แล้วทางลงไปนี่ยังอีกไกลเลยครับผม เพราะฉะนั้นเดินคงไม่ไหวอ่ะ
ว่าจะ เอ่อกางเต็นท์สักคืน <laughs>
สามารถกางตรงหญ้านี้ได้เลยค่ะ
ย่าย่าตรงนี้ใช่ไหมแต่วันนี้คงไม่มีใครมาอันนั้นหรอกมั้งเนาะ
อ๋อไม่มีค่ะ
วันจันทร์นะเนาะ
ค่ะ หรือไม่ก็กางข้างหน้าโดมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูกันเลย
อ๋อหน้าโดมจ้ะจ้ะ ดีทางลานเขาให้ ยืมกางที่หน้าเต็นท์ที่เป็นเต็นท์โดมนะครับ พื้นที่ด้านหน้านี้จริงๆลานมันอยู่ด้านหลังแต่เขา อนุญาตให้มากางตรงนี้ได้คิดคืนละร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยกางเต็นท์เล็กจริงๆมีอีกเต็นท์หนึ่งเป็นเต็นท์ใหญ่มันลงไม่ได้ ก็เลยเอาเต็นท์ สำรองนะครับเต็นท์เล็กกางแทน เต็นท์ก็เป็นเต็นท์เก่านะครับ ไอ้มุมก็เปื่อยจนเสาทะลุ ซิปซิปก็แตกครับผม <laughs> คืนนี้เอาพอนอนแล้วกันเดี๋ยวขนผ้าห่มขนหมอนอะไรมาเยอะๆ ถุงนอนมีสองอัน ใส่ซ้อนสองอันเลยแล้วห่มด้วยผ้าห่มอีก ไม่งั้นไม่รอด สงสัยต้องผูกเชือกอีกไม่รู้กี่กี่เส้นครับเนี่ย แต่ยังดีมันมีอาศัยโครงสร้างเขาอะ เราก็ผูกกับโครงสร้างเขาเอาไม่น่าจะบินกลางคืนนี้ หวังว่าจะรอดครับผม โอเคครับกางเสร็จแล้วครับผม เต็นท์เปื่อยๆ เออที่แรกว่าจะเอา เอาไงดีนึกอยู่ว่ากางมันคงมันคงนอนได้นะครับผมเพราะมีเครื่องนอนอยู่ แต่ลืมนึกถึงไปอย่างหนึ่งคือว่าถ้าคืนนี้ฝนฝนเทลงมาเนี่ย เละ พูดได้คำเดียวว่าเละแน่ๆ ก็คืนนี้ถ้าฝนเทก็ค่อยย้ายไปนอนในรถเอาครับผม วางแผนว่าอย่างนั้นละกัน <laughs> โอเควัดดวงดูครับผมสไตล์ชาวแคมป์นะครับ มีอะไรก็กินกันไป วันนี้ขี้เกียจไปทำอะไรซับซ้อนนะครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆไปก่อนวันนี้ อันนี้ซื้อแวะและซื้อมาจากปั๊มปตท.แวบ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วครับ นี่ ลมอย่าพัดมาแรงแล้วกันเดี๋ยวสับประของกินปลิวหายหมด กินข้าวกันครับ อืม เยี่ยม อืม รู้สึกจะมีพริกมาด้วย อืม ของดีของดีอยู่นี่เจอแล้ว ปลาร้าแดกบอง อย่างอื่นค่อยว่ากันมื้อหลังนะครับผม แต่ตอนเช้าๆไม่รู้จะได้เห็นทะเลหมอกหรือเปล่า เมื่อกี้ดูพยากรณ์อากาศ จะไปมีฝนก็ตอนหนึ่งตอนห้าทุ่มครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนห้าทุ่มค่อย หอบผ้าหอบผ่อนวิ่งหนีเข้ารถ <laughs> มาลุ้นกันว่า คืนนี้จะเป็นยังไงครับ ชีวิตก็ต้องอย่างนี้นะชีวิตต้องไม่สมบูรณ์แบบ วันนี้แค่เรื่องโทรศัพท์ที่ลืมไว้ฝาท้ายรถแล้วขับรถขึ้นมาแล้วมันไม่ตกนี่ก็ เซอร์ไพรส์สุดๆในชีวิตแล้ว <laughs> กำลังนึกเซ็งในใจอยู่ว่าโอ้ยเดี๋ยวต้องได้ขับรถย้อนลงไปไปหาแล้วก็ไม่รู้ว่า คงแตกแล้วอะแล้วรถสวนขึ้นมาก็คงเหยียบ เหยียบเละแล้วอะไรเงี้ย พอลงจากรถไปดูฝาท้ายโอ้โหมันยังเกาะอยู่ฝาท้ายอย่างมั่นคงและหนักแน่น <laughs> แต่ว่าปีนี้จะเฮงๆอยู่นะเนี่ย ต้องซื้อหวยแล้ว มากินครับ หมูสวรรค์ ครับ กินแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเกิดใครยังไม่กินข้าวมาดูแล้วมันรู้สึกมันจะมีความผิด <laughs> โอเคครับ